เอาละนอนกลางวันกันได้ละแม่จะลงไปกินข้าว ดูเห็นไหมไม่โป๊นะจิมิไม่โผล่เสื้อปิดจิมิไว้อ่ะ นี่หันสีอยู่นี่ อ่ะ เห็นไหมได้นอนกลางวันกันสบายๆพี่น้อง แม่แพ้อากาศหนักมากค่ะเป็นมา2 วันแล้ว อ่ะนอนกัน แม่ไปกินข้าวก่อนนะ ลูกๆที่รัก ลูกๆที่รักของแม่ อ่ะ ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยเด้งดึงเลย ถอยไปตรงนู้นถอยไปลอยตรงนู้นโอ้โหเลยตุ๊กตาซักไว้ให้ใหม่เกลื่อนกาดเลย เนี่ย หนูเจ๋ว เอาคืนมาเลยตัวนั้นนะเอาคืนมา เอาคืนมา จิ๋วแม่เห็นอะไรนี่ นี่อะไร ขนใคร ดึงขนใครอีก ฮะดึงขนใครอีกเนี่ย ฝีมือใคร ฝีปากใคร ไหนหันมาคุยกันก่อน โอ้โห เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยจะมามองอะไรอวอร์อีก อ่ะพี่เพร์ลลุกลูกมาแม่ถอดชุดให้ลงไปกินข้าวกันไป มาเตรียมไปกินข้าวเตรียมไปกินข้าวถอดชุดก่อนถอดชุดก่อน ถอดชุดก่อนลูก โอ้ยพี่เพร์ลคนสวยไอจิ๋วอะไอจิ๋วอะจิ๋วคนตลกอ่ะพี่เพร์ลมาพี่เพร์ล อ่ะไหนดึบขึ้นมา ขึ้นมาเย้ไปกินข้าวกันจิ๋วน่ะ stop อ่ะไปเอาตุ๊กตาตัวไหนพี่เพร์ลไปไม่ต้องดึบแล้วเอาตุ๊กตามาจิ๋วจิ๋วไม่กินข้าวเหรอ ยังอีกพี่เพร์ลเอามาค่ะเอาตุ๊กตามาอ่ะเออไป น่าจิ๋วเดี๋ยวแม่จะฟาดให้นะ ไป ไปค่ะลงค่ะ ไปเลยเดี๋ยวสิกับแม่ตามอยู่นะอย่าแย่งพี่นะ เดี๋ยวนะอย่าแย่งพี่เพร์ลนะจิ๋วนะแน่ ดูมัน ค่อยๆออกไปฝนตกนะเอากั้นทางนู้นก่อนป้า
ก่อนเลยก่อนเลย จับตั้งแต่ล่างยันข้างบน
เปิดแอร์ค่ะเปิดแอร์ให้ลูกสิ
เอาให้น้องเองดิเอาให้น้องเองดิ
ที่นอนแม่หมดกันแล้วทำความสะอาดไว้ เออ
เริ่มมีอารมณ์แล้วเดี๋ยวเริ่มมีอารมณ์แล้ว
พอได้ยัง
อ๋อหยุดหยุดหยุด หยุด
ได้ยินไหมปลาเขาสั่งอ่ะ
หยุด
เช็ดตัวเลยเข้าที่ไปนั่งรอตรงไหนคนละที่
หันษา หยุด บอกให้หยุด
ไปเลยไปนั่งรอแม่เดี๋ยวแม่ไปซักผ้ามาเช็ดตัวก่อน กินน้ำหิวน้ำไง
นั่งรอ
ฟาดกันไปเลยให้หนำใจแม่ไปละไปกินข้าวละ เอากันให้เละไอ้ห้องพังไปเลยนะ แม่ไปละเล่นกันไปเลยให้มันพังไปเลยนะห้องอ่ะไปแล้วไปยาวด้วย ไม่ต้องเลย ดื้อพอแม่ไม่อยู่นะแอบดูกล้องก็ไม่เล่นกันนอนกันสงบพอแม่อยู่นี่นะก็เสียงดัง ไปแล้ว เล่นตุ๊กตาเล่นไปเดี๋ยวไปงับขาพี่เพลินเหรอนั่นไงว่าแล้ว ตุ๊กตาก็จะเล่นพี่ก็จะเล่น นั่นน่ะ อันนี้คือเวลา 6:30นะคะกลับขึ้นมาจะกินข้าวละ ก็นั่นแหละเขาก็เวลาของเขาเนี่ยเขาก็จะอย่างเงี้ย เล่นกันบ้านแตก <laughs> เดี๋ยวพอตัวแห้งสนิทจากที่การเช็ดตัวแล้วแม่โอ๋ก็จะใส่เสื้อผ้าให้ค่ะ เพราะว่าผัดขนหนักหนักมากผัดขนพร้อมกัน2ตัวเลย เห็นไหมไม่มีใครยอมใครค่ะ ยอมกันไหม ไม่ยอม เป้ง เป้ง เป้งเป้งเป้ง <laughs> ไม่สนใจแม่เลยหยุด หยุด หยุด ไม่ดูหนังจีนกับป๊าเหรอจิ๋วไม่ดูหนังจีนกับป๊าเหรอ ฮะดูหนังจีนเนี่ยป๊าเขาดูหนังจีนไม่ดูหนังจีนกับป๊าเหรอ ฮะวันนี้ไม่อยากดูทีวีเหรอ นี่พาเพลินอยู่นี่พาเพลิน พาเพลิน ไม่สนใจ อาหารจิ๋ว อ่ะไม่มีใครสนใจแม่เลยอ่ะมันก็นอนไปนะ ชวนป๊าเล่นบอลให้ไปดูไม่ให้ไปดู หนังจีนกับป๊าชวนป๊าเล่นบอล ฮะ
อะไรอ่ะ เหยียบทั่วเลย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาไม่เล่นเหรอ เอาคืนมาป๊าเอามาให้แม่ แย่งมาให้แม่ โยนมาให้แม่ดีกว่าป๊า แม่บอกให้ไปดูหนังจีนไป ปีนขึ้นมาเหยียบเลย อ่ะไปเล่นกับพี่เพลินปะนั่นน่ะ เอ้ยไม่ใช่ มันโลภ จะเอาสองลูกให้ได้ เห็นป่ะมัน เห็นไหมแล้วมันก็ได้ป่ะ เอาก่อนเอาลูกเล็กก่อน อยากได้ไปหมดอ่ะทั้งส้มทั้งเขียว โลภอ่ะ
แค่นั้น ข้าไปสองลูก
ได้ป่ะ ไม่ได้หรอกจะทำทำไมสองลูก
ไม่ได้ที่ไหน
อ้าวสองลูกทุกคน ไหนอะไปไหนลูกนึง เห็นป่ะนี่มันคาบมาสองลูก อ่ะอีโลบไปอีโลบเห็นไหม มันร้ายกาจโอ้โห จริงๆอาป้าไปอาบน้ำไปค่ะไปทุกคนบ๊ายบายละ พี่เพลิร์นจะเอาสองลูกมั่งเหรอ พี่เพลิร์นจะเอาแต่ขนมนั่นแหละ น้องอยู่ในปากน้องลูกบอลใหม่อ่ะ
หมาลูกไหน
อ่ะไปอาบน้ำอาบน้ำ